โอเคค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับอ้าวอ้าวโอ้ยโอเคค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับ Star ซี เอช กันอีกแล้วนะคะ หรือ Star Channel เนอะก็เพิ่งจัดกิจไปเมื่อตะกี้นี้นะคะ ซึ่งได้จบไปแล้วเนอะก็มีผู้ชนะนะคะ วันนี้ก็จะมาบอกนะคะว่าใครเป็นผู้ชนะ แล้วก็ เดี๋ยวนะ คืออันนี้ไม่ได้จะประจานนะคะ อันนี้จะมา ออกนะคะว่าใครชนะ ไม่ใช่คนไม่ใช่คนแรกนะคะ ที่เพิ่มแชทมานะ ไม่ค่อยไม่ใช่คุณชีอาอานะคะ คุณนี่ค่ะ คุณแมวน้อยนะ
ต้อนรับกลับบ้านนะคะ
อ้าว ไม่ขึ้นมา
ฉันรู้ว่าบอสไม่ชอบตื่น
โอเค นี่นะคะเขาชื่อแมวน้อยนะ
มาก ค่ะเพราะมันจะช่วยทำให้คุณสบายปรับสมดุลจิตใจ
ก็อย่าลืมไปกด ใจแล้วก็กดเพิ่มเขาเป็นเพื่อนด้วยนะคะ จะได้สนับสนุนเขาหน่อยแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องเขาด้วยนะ
เยี่ยมบอสตอนฉันทำงานที่
เดี๋ยวจะขึ้นช่องเขาให้ทีหลังนะคะอีอี
งานทำความสะอาดห้องให้บอสค่ะ ฉันทำมาหลายวันแล้ว
ซึ่งทำอ้าว
เกมบอกว่าบอสจะ
นี่นะคะ
นี้ฉันจะเตรียมโปสการ์ดให้บอส
ถามว่าทำไมถึง ทำไมถึง
ไป
ทำไมเราถึงไม่กดใจให้เขา เพราะว่าใจเราหมดนั่นเอง
นี้
<laughs> โอเคค่ะมาเริ่มอ่านกันเลยเนาะ
แกงจืดผักห้าสิบ ฉันหัดทำเป็นครั้งแรก
อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ของวันนั้น
ถ้าไม่อร่อยก็ทาน
อ่ะอันนี้นะคะ เราส่งไปว่า hello แล้วเราก็บอกว่าไปประกวดไหม เขาก็ส่งหน้านี้มานะคะ
หยุดได้เลยเท่าที่ต้องการ
แล้วเขาก็บอกว่าไปค่ะ ชวนนะคะ เขาก็บอกว่าจ้า แล้วเขาก็ถามว่าจะประกวดเลยเหรอคะ เขาก็ส่งรูปงงมานะคะ
หยุดคิดเรื่องงานได้แล้วพักผ่อนบ้าง
เราก็บอกว่า จริงๆอ่ะคือเราชวนเขาไปสอง
รีวิวแล้ว
รอบหรือหนึ่งรอบแล้ว
ควรเติมเกินจุดห้ายูและขวดให้บอส
แต่เขาไม่มานะคะเราก็เลยบอกเขาไปในแชทว่า อ้าวเธอ เราชวนแล้วทำไมไม่ไปอ่ะ เขาก็บอกว่าแป๊บค่ะ แล้วก็บอกว่าฮัลโหล แป๊บนึงนะคะ
ถ้าบอสกลับมา
ฮะ เอา
แสดงว่า
ไม่ไม่บอลมา
ห้ามตัวเองบอสควรอาบน้ำทานอาหารได้แล้วและนาฬิกา
ไอติมป่ะ
เด็กหลับไปแล้ว
ก็ดังอีก ฉันตั้งไว้เตือนว่าบอสเข้านอนได้แล้ว
ไม่เอาอ่ะ
โอเคค่ะ มาต่อเลย <laughs> พ่อซื้อไอติมมาฝากนะคะ
หนังสือธรรมะพวกนี้ฉันวางไว้
เอออยู่ไหนเนี่ย ถึงตรงไหนแล้ววะ
บอสอยาก
เขา เราก็บอกไปนะคะว่า อ้าวเธอ เราชวนแล้วทำไมไม่ไปอ่ะ เขาบอกว่าแป๊บค่ะ แล้วก็ส่ง hello ไปนะคะ เขาก็บอกว่า
เป็นกำลังใจให้บอส
อันเนี้ย ไอตรงที่เขาพิมพ์คำว่าไหนอ่ะ อันนั้นคือจบกิจแล้วนะคะ
ที่เรา
ในกิจเนี่ย หรือในเฟซนะคะ เราบอกเขาไปว่าเดี๋ยวจะส่งของ เดี๋ยวจะส่งของรางวัลให้นะคะ เขาก็บอกว่าค่ะ แล้วมา แล้วพอมาในแชทเนี่ย เขาก็บอกว่าไหนอ่ะ เราก็บอกว่าแป๊บ เดี๋ยวส่งให้ เขาก็ส่งรูปกล่องข้อความมานะคะ เออเขาก็บอกว่าค่ะ เราก็บอกว่าได้ยังจ๊ะ เขาก็บอกว่าขอบคุณครับ อัดคลิปอยู่นะ เราก็บอกว่าอ้าวเหรอ เขาบอกว่ารีวิวอยู่ เราก็บอกว่างั้นขอฝากแนวเราหน่อยนะ เขาก็บอกค่ะ งั้นจริงๆอ่ะเราจะพิมพ์คำว่าจ้า แต่พิมพ์ผิดนะคะ เป็นจาแทนเนาะ เราก็นะคะ ชื่อช่องเราเนาะ <laughs> เราก็บอก แล้วเขาก็พิมพ์มานะคะว่าช่อง เพราะว่าตอนนั้นเรายัง คือตอนนั้นเราพิมพ์เร็วเกิน <laughs> คือตอนนั้นรีบเว้ย <laughs> เราก็บอกว่าฝากติดตามด้วยนะ เขาก็บอกว่าเคจ้า แต่เขาพิมพ์ผิดเนอะ เอ้ย เอ้ย พิมพ์ถูกเลย พิมพ์ถูกแล้ว พิมพ์ถูกแล้ว โทษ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  เขาก็บอกว่าช่องเราชื่อว่า เอมิลี่คอสเต้ นี่นะคะ คือชื่อช่องเขาเนอะ อย่าลืมไปกด ติดตาม channel ของเขาด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม channel ดิฉันด้วยนะคะ เพื่อเป็นการสนับสนุนทั้งสองคนเลยเนอะ <laughs> แล้วก็บอกว่าว่าจ้า เขาก็บอก เขาก็ส่ง I love you มา แล้วก็บอกว่าภาษาไทยหรืออังกฤษ จริงๆอ่ะ เราจะพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษแล้วนะ แต่ว่า นะคะ ก็ <laughs> นั่นแหละ เขาบอกว่าตามที่บอกไปเลย จ้า แล้วก็บอกจ้าไปอีกทีนะคะ เขาก็ส่งรูปยิ้มมา แล้วก็บอกว่าบายนะ แล้วก็ส่งบายบายไป เขาก็ส่งบายบายมา อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้จะประจานนะคะ เจ้าตัวอย่าเข้าใจผิดเนอะ อันนี้เราก็บอกว่าถ้าจะกิจอีกเดี๋ยวจะบอกนะ เขาก็บอกว่าค่ะ แล้วก็บอกว่าจ้าบุยบุยนะคะ แล้วก็จบแล้วเนอะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรทำเลย เลยจะมาบอกนะคะ ว่าจัดกิจไปแล้ว แล้วใครเป็นผู้ชนะเนอะ <laughs> แล้วเราส่งอันนี้ไปให้เขา เดี๋ยว ซึ่งเราเป็น วี ไอ พี เนอะ คือถ้าจะส่ง คือสมมุตินะว่าเราส่งก่อนนะ อ่ะ เราส่งอันนี้ไปให้เขา เราก็จะได้กลับมาเองนะคะ เพราะว่า คือเป็นค่าตอบแทนความมีน้ำใจนะคะ เซบาสเตียนจะเป็นคนส่งมาให้เนอะ เพราะว่าเราได้ วี ไอ พี แล้วเนอะ <laughs> โอเคเนี่ยค่ะ ชุดจิ้งจอกเนอะ เราส่งไปให้เขา เป็นไงว่าชุดกู โอเคค่ะ อย่างนี้เนอะ <laughs> อ่า ก็คลิปนี้ขอจบเพียงแต่เท่านี้นะคะ ก็อาจจะสั้นไปหน่อยเนอะ ก็ต้องขออภัยเนอะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรทำจริงๆอะเนอะ <laughs> ขออภัยด้วยนะคะ ก็บ๊ายบาย อาจจะเสียงเบาไปนะ ก็เหมือนเดิมนะ ขอโทษค่ะ